กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ เอ ไอ วันนี้ผมแอนดิวคุณอุ้ยนับดาวและโอเว่นจะมาทำตามคอมเมนต์นี้ที่มีคนกดไลค์เป็นพันคน
อยากให้ลองถาม ChatGPT แบบสดๆตอน draft ตัวเลยครับ ว่าอีกฝั่งกดตัวนี้มา ควรกดตัวอะไรมาแก้ทาง
อ่าหมายความว่าจะให้ ChatGPT ของเรามาเป็นโค้ชนั่นเอง ผมจะให้ ChatGPT นะครับ draft ตัวให้เราแบบสดสดพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องเดอะเป็ดนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนต่อผมไปยาวๆ
สวัสดีครับ
นายพร้อมไหม
พร้อมครับ มาเริ่มกันเลย
เริ่มเกมมาเราจะแบนตัวอะไรดีสามตัว
เราแบนฟลอเรนติโน คีรา แล้วก็ลิเลียนา
พอเล่น
อ่าและเราเป็นคนเลือกคนแรกเราจะเลือกตัวอะไรมาก่อน
เราเลือกเวอเรส
เลือกเวเลสเลือกเวเลส
ไฟเตอร์
อ่าเวเลสนี่เอาไปตำแหน่งอะไรอ่ะ
เล่นเวอเรสตำแหน่ง offlane ได้ครับ
โอเค ฝั่งตรงข้ามตอนนี้หยิบเป็นไฮยาเตะกับเอนโซเราจะหยิบตัวอะไรแก้ทาง
ไฮยาเตะกับเอนโซมาแก้ทาง
ไม่เขาเลือกไฮยาเตะเอนโซมาเราหยิบตัวอะไรแก้ทาง
โอ้ ขอโทษ เราเลือกโอเมนกับซูเปอร์แมนมาแก้ทาง
โอเมนกับซูเปอร์แมนโอเมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนทันไหมทันไหม
ใช่ครับ โอเมนดีสำหรับรับมือไฮยาเตะ
ซูเปอร์แมนเอื้อ <laughs> เลือกไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
โอเคไม่เป็นไรเราเลือกเป็นอลิสกับโอเมนมาเพราะเราเลือกไม่ทันแต่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเลือกโบบารอนมาเราจะหยิบตัวอะไรแก้ทาง
เราเลือกคิวกลอสมาแก้ทาง
แล้วอีกตัวหนึ่งเขาเลือกมาเป็นวีล่าเราจะหยิบตัวอะไรมาแก้ทาง
เราเลือกช็อกหน้ามาแก้ทาง
เอ๊ะเดี๋ยวนะตำแหน่งมันแปลกๆแล้วตำแหน่งยังไงอะห้าตำแหน่ง
โอเมน offlane อารุม roam เวอร์เรสป่า คิวกรอส carry ช็อกหน้า support ครับ
กูว่ามันแปลกๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันทับตำแหน่ง
เดี๋ยวตัว support นี่คนละตำแหน่งเหรอ
แล้วใครป่าวะเนี่ยโอเคงั้นเราจัดกันเองเลยแล้วกัน
ไปเล่นกลางไปไปเล่นกลางไป
ไม่มี carry
ไปไปนะ
<laughs> ไม่
ChatGPT ตอนนี้เรา draft ตัวกันไม่ทัน
วัด
ไม่เป็นไรครับ เกมหน้ายังมีโอกาส
ฝั่งตรงข้ามมีวีล่าเอนโซไฮอาเตะโบบารอนแก๊กเราจะเล่นแบบไหนกันดีครับ
โฟกัสล้วงตัวบางอย่างเดียว วีราและไฮยาเตะครับ คิวกรอสต้องระวังการโดนล้วงจากเอนโซ และให้ช็อกหน้าใช้ skill เพื่อป้องกันการคุมจากแกร็กครับ
โอเคครับขอบคุณครับโค้ชเดี๋ยวขอเล่นก่อนนะไว้เจอกัน
โชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่
เฮ้ยแต่แต่เอาจริงๆนะแทบจะทุกตัวนี่แพ้ไฮเตะหมดเลยนะ เออได้อยู่กูได้อยู่ ไฮเตะมันหิวเกินโอเค
มันมาเยอะมาเยอะ
ระวังโดนดึงระวังโดนดึงโอ้ยโดน อึ๊บอึ๊บ โอ้ไม่พอว่ะโดนดึงซะก่อนเฮ้ย วีล่าก็ได้นะ โอ้โดนดึง
มันตัดไปแล้ว <chuckles>
เอาดิ
ซัดซัดแทงเกี่ยวปึ๊บ ปึ้งโอเค สวยงามสวยงามเอ้ยข้างล่างว่ะ
ล่าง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 
ป้อมล่าง
สองหนึ่ง พี่แทงซึบชึบเกี่ยวชึบระเบิดโอเค ได้อยู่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  เฮ้ยผมว่าเวเลส carry ก็ work นะแม่งล้วงแบบล้วงตัวบางๆทีเดียวหาได้เลยอะ
เฮ้ยกลางกลางกลาง
มีสตันไหม โอ้
สงสารว่ะแทงชึบ
โอ้โห
อีก
อ้า
ไปละบาย
ไม่ถึงแทงไม่ถึง โอ้แล้วมันมาโอ้มันมาหมดเลยมันมาหมดเลยโอ้ต้องตายวะ
เดี๋ยวนะเพื่อนตายหมดแล้ว
โอ้โหโดนแก๊งแย่แล้ววะเกมเนี้ยเล่นยากชิบหายเลยทำไมโค้ชมัน draft อะไรให้เราวะ กูอย่างชอบโอเคเราได้ล้างแล้วคุณอุ้ย คุณอุ้ยเรา ซัดมันได้ปะโอ้โห
อุ้ยชึบอุ้ย
ผิดทางว่ะ
มันไม่มันมันเข้าพุ่มไง
เอยโอเว่นลงล่างเลย
ได้ครับ รอแป๊บนึงก้านกล้วยกำลังไป
หนีเร็ว
เอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
โอ้โหไม่พอว่ะ ไม่ไหวว่ะ
อืม
มันตัวมันแบบถ้าผมหมด skill ผมแบบไอ้นี่เลยอะ
อันติ
อย่าง
ยังไง
ให้เธอหมดแล้ว
ยังไง ยังไงอีกนิดนึง
โอ้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
แอนดิวระวังด้วยแอนดิวต้องแบกแอนดิวแอนดิวต้องแบก
อือ
แบก
อือ
แบกโอ้ยโอ้
โอ้ยมันตันโอ้โห
อื้อหือตันพอดีเป๊ะ
โหหมด โอ้โหหมดตี้โอ้ย โอ้ยสู้ยากจังวะ ยากกว่าคอนเทนต์ที่แล้วอีก
บอกโค้ดมาเคลียร์ด่วนเลย
เราต้องไปแล้วโอเว่นโอเว่นเดินเข้าไป
มันเข้าดาร์ก
ได้เลยพี่
แต่เราไม่ได้เคลียร์ wave นะเว้ย
ตายแล้วโอ้โหเต็มเลยพี่เอาไงอ่ะ
เอา
เฮ้ยดาร์กจะตายดาร์กจะตาย
ต้องเล่นวะ
อย่า
โอเคได้สวยล้างได้ปะ
สวย
เราได้เราได้เราได้
แล้วอ่ะ
อุ้ย
สวยอ้าวมันได้มันได้
โอ้โหล้างไม่ทัน
เอ้า
โอ้โห
มันมันฝืนมันฝืน
ไม่ไรตันไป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 พยายามพยายาม
มันฝืนมันฝืน
พยายามโอ้โหมันตาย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 โอ้โหไม่ไม่ทันว่ะ
เนี่ยมันฝืนดอกสุดท้าย
มันฝืนเนอะขนาดไม่มีคีปเนี่ยนะ ผม
เออ เฮ้ยโค้ด
มีอะไรให้ช่วยอีกไหมครับ
โค้ด draft ตัวอะไรของโค้ดวะ
ถ้า draft ตรงผมเราจะต้องเล่นให้เหมือนว่ามีแผนการที่ดีครับแม้จะยากแต่ก็เน้นการประสานงานและเล่นให้ทีมให้รัดกุมที่สุดครับ
คือคือคือตอนเนี้ยมันมันไม่มี carry อ่ะเอ่อทำให้เราเล่นยากมาก draft ต่อไปขอแบบว่าขอให้ตำแหน่งมันลงตัวได้ไหม
ได้เลยครับ ครั้งต่อไปจะเน้นให้แต่ละตัวมีตำแหน่งลงตัวมากขึ้น
งั้นเดี๋ยวเราจะเล่นอีกเกมแล้วนาย draft ให้กระชับแล้วตำแหน่งให้ลงตัวแก้ทางแบบบัฟบัฟบัฟเลยโอเคป่ะ
โอเคครับ พร้อม draft ให้ลงตัวสุดๆเลยครับ
ห้าตำแหน่งมีอะไรบ้าง โอเคนะ ไงเดี๋ยวเรามาลองอีกเกมกันดู เราได้เลือกคนแรกเราต้องเลือกตัวอะไร
เลือกเทวานัสมาเป็น carry ก่อนครับ
จัดไป ฝั่งตรงข้ามเลือกเป็นแก๊กกับเอลสูมาเราจะ draft ตัวอะไรแก้
เลือกมีน่ามาแก้ทางแบล็กครับ
แล้วเอลสูอ่ะเอาเอาตัวอะไรแก้
เลือกรัสมาแก้ทางเอลซู
อ่า
เฮ้ยอันนี้ดูดีนะ
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเลือกดาซี่กับซีเดียลมาเราจะ draft ตัวอะไรแก้
เลือกฟลอเรนติโนมาแก้ทางครับ
ฟอเรนติโนโดน แบนไปแล้วเร็ว
My guy.
ถ้าอย่างนั้นเลือกคูลิน
อะไรนะคิวเลนไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรเนี่ย
คูลินสำหรับตำแหน่งป่า
โอเคขอบคุณมาก
ถ้ามีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
นะโค้ชครับขอแผนในการเล่นหน่อยครับตัวละครแบบนี้เราต้องเล่นแบบไหนบ้างครับ
เทวานัสอยู่หน้านำ damage มีน่าเข้าเปิด fight ราสคอยล้วงหรือทำ damage คูลินฟาร์มป่าและล้วงตัวสำคัญ มูคองเข้าตอดและล้วงครับ
เรามีบูคองเมื่อไหร่วะทีมเราไม่มีบูคองว่ะเป็นวอลขาดแทนได้ไหมฮะ
ขอโทษครับโวคองใช่ไหมครับโวคองควรเปิด fight และล้วง
วอลขาดที่มันขี่ม้าฮี่ฮี่กับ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 
Talk about that.
อ๋อเวอร์เรสใช่ไหมครับเวอร์เรส
วอลขาด
อ๋อโวคาด
ใช่ครับ
เวอร์เรสควรเปิด fight และล้วง
วอลขาดมึงพูดถูกแล้ววอลขาดเมื่อกี้ เอาละเราจะฟาร์มกันดีกว่าเราจะเล่นตามที่โค้ชแนะนำมา
แป๊บหนึ่งสามวิสองวิฮะ
เล่นหน่อยสวยงาม
เอาเนี่ยแหละ
ได้แก๊กละได้หนึ่งตัวโอเคมีท่าปะ
ไม่มีเลือด
ชึดชึดชึด ชึด ชึด
เฮ้ย
ชึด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 โอเคได้
สวย ฟิโลลี
อุ้ยเล่นมัน
เบียร์ไม่อยู่นะเบียร์ลี
ไม่มีล้างนะบอกก่อน
อ่าโอ้ยเชี่ยโอ้โหยังโดนโดนอีกเหรอวะ ไม่ตายวะตายสักทีตายสักทีตายหน่อยตายหน่อยตายหน่อยตายทีตายทีอึบชึบชึบชึบตายที
อุ้ย ตาสักทีดิวะ ทีหนึ่ง
อึบออกออกเฮ้ยเกือบ ชึบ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  ชึบโอ้โหมันมีคนลงแต่ว่ายังไงได้อยู่ตัวนี้ยังไงควร
ร่างหายร่างยังไม่โผล่
ควร ควร โอเคสวยงามสามวิมิติ ผมมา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 
เฮ้ย
ผมไม่ทัน
โอ้
ฟิวทำอะไร
เออสวย
ราสามารถล้วงตัวบางอย่างดาซี่ได้เช่นกัน
โอเค thank you
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ยินดีครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นไว้คุยกันใหม่นะครับ
โอเคไว้คุยกันใหม่
เอ้
ไม่เอาเลย
ย
เฮ้ยมันมันไอ้นี่วะ
โดดมาสิโดดมาสิ
อุ้ยกูชิบนี่ไงกูตายเลยโดดจริงแม่ย้อย
เฮ้ยมันโดดมาจริงวะ
มามาแล้วคิวเล่นละ
ไอ้แก๊กดึงแม่นซะด้วยนะ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ป้อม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 
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ล่างล่างรับล่างรับล่าง
ต้องออกต้องออกต้องออกโอ้ยบิวโล
ได้แล้ว โอ้ยเกือบ อ
มันล่อซื้อื
มมันล่อซื้อว่ะ
เฮ้ยสวยสวยสวยผมรอดผมรอดผมรอดอยู่
ได้ไหมเฮ้ยแก๊กปิดแก๊กปิด รออยู่
บนไม่มีคนกันนะ ปีบ
ชิบหาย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 เชี่ย
ปีบ อ้าว
แม่งที่มันเอาคีย์บนมาล่ออันนี้มันคือแบบการดักกับขั้นสูงนะครับ
ใช่ <chuckles>
วิ่งวิ่งวิ่งมาทางนี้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 
ไม่ถอยด้วยโดนปิดนะเนี่ย
วิ่งมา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  วิ่งมาเลย
ยิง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 
เนี่ยมันดูดอ่ะ
เชี่ยไม่
มากดลางแล้วนะ
มันเพิ่ง มันเพิ่งมาดูดทีหลังคุณอุ้ยกดล้างไปก่อนนะดิ ใช่
โหไม่น่าทันละ
โอ้โหฟิกเกอร์ดูถอยหลังด้วยเป็นไงไอ้เหี้ย
โอ้เรียบร้อยโอ้ตีนี้โหดเกิน อ๋อ แตกทั้งสองเกมเลยโค้ชดาบให้กลายเป็นว่าครับให้โค้ชดาบตัวให้ทั้งสองเกมนะครับปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการดาบไม่ทันนะครับผมเพราะโค้ชตอบช้าเหลือเกินหรือโค้ชก็จะงงว่าตัวนี้เคยเลือกไปแล้วหรือตัวนั้นเคยมีตัวนี้คือโค้ชกูงงมากนะครับผมเล่นสองเกมแพ้ทั้งสองเกมเลยนะครับสำหรับการคอนเทนต์นี้ครับให้ ChatGPT ดับตัวให้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์หน้าครับอยากดูตัวอะไรอยากดูคอนเทนต์อะไรครับลองพิมพ์เข้ามาได้ครับไว้อันไหนน่าสนใจเราจะมาทำให้ดูครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับไม่ไหวกับโค้ชจริงๆลาก่อนบาย
อืม